เรามาดูในข้อนี้ครับ โจทย์ก็คือ t ส่วนห้านะ t เนี่ยส่วนห้าเท่ากับลบสิบสามนะครับ ข้อนี้เรามาดูให้ดีก่อนนะครับนะดูให้เข้าใจก่อน t ส่วนห้าหมายความว่าไงครับ หมายความว่าห้าเนี่ยหารอยู่กับ t อยู่ถูกไหมครับถูกไหมครับนะมีค่าเท่ากับลบสิบสามนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการหาค่า t นะเราก็ต้องทำไมครับย้ายห้าตัวนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะจากห้าที่หารพอย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งทำไมครับ กลายเป็นคูณนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มดูนะครับว่า ทำได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เลยครับ t t เดียวนะ t เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับลบสิบสามนะ จากห้าที่หารใช่ไหมครับก็กลายเป็นคูณคูณเท่าไหร่ครับคูณห้า นะ เราเราก็ได้ค่า t แล้วนะ โดยเอาโดยคิดคำนวณตรงนี้ก็จะได้ค่า t ทันทีนะเพราะฉะนั้นค่า t เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า สามสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งนะห้า หนึ่ง ห้าเป็นหก หกสิบห้าเครื่องหมายเป็นบวกคูณลบได้ลบนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า t เนี่ยมีค่าเท่ากับหกสิบห้านะครับลองแทนค่าในในสมการดูสิครับนะ ลบหกสิบห้านะนะเห็นไหมครับลบสิบห้าส่วนส่วนเท่าไหร่ครับส่วนห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเอาห้าตัด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษหนึ่งใช่ไหมห้า สามสิบห้า นะเครื่องหมายเป็นลบนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับลบสิบสาม นะเพราะฉะนั้นสมการนี้นะครับเป็นจริงนะครับ คำตอบที่ได้ของข้อนี้คืออะไรครับเท่าไหร่ครับ t มีค่าเท่ากับลบหกสิบห้านะ ลบหกสิบห้านะไม่ยากนะครับข้อนี้นะจากหารย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรครับเป็นคูณนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูในตัวอย่างต่อไป